สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาชมผลงานการหุงข้าวของหนูน้อยวัย กี่ขวบนะคะ หนูกี่ขวบนะคะ
เก้าขวบค่ะ
เก้าขวบนะคะ วันนี้เป็นครั้งที่สองในชีวิตนะคะ ของการเริ่ม เอ่อ หุงข้าวกินเองนะคะ มาดูหน้าตา สุก สุกหรือไม่สุกนะคะ หน้าตาใช้ได้นะคะ สุกอยู่นะคะ การันตีด้วยตัวเองนะคะ วันนี้หุงข้าวกินเองนะคะ เริ่มจากการเอานิ้วมือวัดนะคะ ว่าควรใส่น้ำปริมาณเท่าไหร่นะคะ ข้าวเราจะสุกไหมนะคะ ทำมาครั้งที่สองนะคะ ก็ถือว่าผ่านนะคะ ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเมนูต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะให้ทำเมนูต่อไปนะคะ วันนี้ได้เท่านี้ก็โอเคนะคะ หุงข้าวสุกนะคะ ติดตามเมนูต่อไปจ้า